สวัสดีค่ะ เจอกันอีกรอบนะคะ อันนี้จะเป็นการใช้งานทั่วไปของ Smart tv นะคะ ลำดับแรกก็เราก็เปิดเครื่องทีวีของเรา แล้วเราก็มาที่ปุ่ม Home นะคะ ใช้รีโมทตัวนี้ รอบนี้จะใช้รีโมทตัวนี้ตัวเดียวเลยในการเชื่อมต่อ ในกรณีที่คุณครูไม่อาอาจจะไม่ได้เอาไม่สะดวกที่จะเอาโน้ตบุ๊กหรือไม่ได้ไม่ได้ติดมือถือไป หรือว่าอะไรที่ไม่สามารถจะเอามาเชื่อมต่อกับทีวีได้ เราจะใช้ทีวีเครื่องนี้เครื่องเดียวในการสอนทำยังไงนะคะ อันดับแรกคืออย่างที่บอกคือมา Home นะคะ จากนั้นนะคะอ่ะมันก็จะมีเมนูให้เลือกก็คือเป็นแอปพลิเคชันนะคะแอปพลิเคชันที่ลงกับเครื่องโทรทัศน์ของเรา มันก็จะมีเมนูเยอะมากเลย เราก็เลื่อนไปนะคะ จากนั้นคุณครูมาที่ตัวนี้นะคะเว็บเบราว์เซอร์นะคะ เราจะใช้ท่องโลกอินเทอร์เน็ตของเรานะคะ แล้วก็กดโอเคนะคะจากนั้นมันก็จะขึ้นเมนูขึ้นมานะคะ ให้เราก็จะมี Google ไว้รอให้แล้วเนาะ แต่ถ้าเกิดมีเว็บไซต์อื่นๆที่เราเคยใช้มันก็จะมีขึ้นมาเหมือนกันอ่ะขออนุญาตกด Google ให้นะคะ จากนั้นนะคะ เราไม่มีคีย์บอร์ดทำยังไงนะคะ บน Google มันก็จะมีตัวนี้ให้ค่ะ คีย์บอร์ดนะคะ ก็สามารถที่จะใช้เหมือนคีย์บอร์ดทั่วไปได้เลยนะคะ ก็คือกดค้นหาข้อมูลนะคะ ก็เราก็สามารถกดได้นะคะ จากนั้นก็กดค้นหาด้วย Google เราก็สามารถที่จะดึงเนื้อหาที่เราจะสอนนะคะ เข้ามาบนทีวีได้นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ